ทุกเรื่องทุกราวที่มันผ่านมาอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้วข่อยข่อยก็ว่าได้ไปใส่ข่อยก็อยู่หม่องนี่ข่อยก็มาสร้างมาแปลงอยู่หม่องนี่ คือ บอกจะซื้อข่อยก็ตั้งใจว่าข่อยสิมาข่อยสิมาอ่านตั้งหลักปักฐานอยู่นี่ คุยกันหมดแล้วก็คือต่อจากนี้ไปเราก็ คงฐานะความเป็น เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิม นะครับเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดผมก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ไปไหนเพราะว่าลูกก็อยู่นี่แหมเออแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่เราคงไม่ไปไหนเราคงอยู่ที่นี่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราต้อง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 บางทีเราต้อง เก็บไว้แล้วว่าคันเก็บไปผู้เดียวไรมันเป็นระเบิดมันจะเป็นระเบิดทันทีล่ะเพราะว่า มันจะระเบิดได้ได้ทุกเวลา บางทีก็เหมือนเป็นคนสดใสร่าเริงเข้มเข้มแข็งแต่บางทีมันก็อ่อนแอไปเหมือนกัน ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วเนี่ยยังไงยังไงมันก็คืนไม่ได้พูดถึงว่า ความรู้สึกที่เสียไปแล้วยังไงก็คืนมาได้เอาคืนมาได้จ้า นอนคิดนอนขุดนอนคิดมาด่วนแล้ว ก็เหตุหน้าที่ต่อไปพี่น้องแสงทองฟินแลนด์ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมผมยังขึ้นเวทีเหมือนเดิมผมก็ยังบริหารงานเหมือนเดิมทุกอย่าง แสงทองฟินแลนด์ผมก็ยังบริหารงานคือเก่าทุกอย่างเดิม ไม่ทิ้งไปไหนผมยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมทุกอย่างผมยังอยู่ที่นี่หมดเพียงแค่ เรา ต้องสู้ต่อไป เอฟ ซี จะว่ายังไงจะ ตำหนิติเตียนไหนผมก็น้อมรับหมดทุกอย่างเพราะว่าผมเลือกตัดสินใจที่จะพูดแล้วเพราะว่า ถามว่าผมทนได้ไหมผมทนได้แต่ว่าผมต้องทนในรูปแบบของตัวเอง บอกสิครับว่าบอกเจ้าของมาแม่งเกิดยังขึ้นข่อยอยู่นี่คือเก่า เพราะว่าข่อยสร้างอยู่นี่ข่อยสร้างให้ลูกเมียข่อยอยู่แต่มันเกิดปัญหาย้อน คนที่สามเขามา แบบนี้แล้วก็บ่ยอมบ่ยอมออกไปจากเทือ มาเหยียบศักดิ์ศรีข่อยอยู่นี่ อยู่สู่มือสู่เวียนปล่อยเหยียบข่อยอยู่นี่ เห็นบ่ล่ะ คนที่สามยังอยู่นี่อยู่ยัง หยาบคือสนนองอยู่ ข่อยจงไปหยังข่อยบ่จง ข่อยจงอยู่แต่ข่อยจงข่อยจงใจอย่าคว้างไว้อยู่แต่ว่า พอ พอคิดไปคิดมาเฮ้ยเรา เราก็มีศักดิ์ศรีอยู่นะพูดถึงว่าเราก็มีศักดิ์ศรีเราเป็นคนที่ไม่มีสกุลลุนชาติหรือเป็นคนแบบว่าโอ้ซื้อข่อยกับแวนคน ดีอีหยังแต่ว่าข่อยก็มีศักดิ์ศรีเนี่ยตัวของข่อยเองมา เราต้องปกป้องในศักดิ์ศรีในเมื่อผู้ชายลูกผู้ชายด้วยกันคุณ คุณเลือกที่จะ คือมากับแมนยูฉันบอกว่าพวกเธอสามารถอันนี้ได้แต่ว่าจิตใต้สำนึกของคนเรามันก็ต้องสำนึกปะใช่ไหม จิตใต้สำนึกของคนเรามันก็ต้อง รู้สิว่า เราทำอะไรได้บ้าง เราต้องถอยหรือเปล่าคุณรู้อยู่ว่าจ๋า มันเป็นไร คุณรู้อยู่ว่า คุณรู้อยู่ว่าคุณอยู่ไปแล้วทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาเนี่ยถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริงคุณต้องถอยนะจ๊ะ จงฟังฉันไว้ถ้าลูกผู้ชายจริงต้องถอยแต่อันนี้ยังหยาบยังมึนอยู่อยู่ ตกงานไม่ตายหรอกไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองตายคุณออกจากนี่ไปคุณก็สามารถ หางานใหม่ได้เหมือนเดิม คุณก็สามารถหางานใหม่ได้คือเก่า เหยียบย่ำศักดิ์ศรีกูคักแล้ว เห็นว่ากูเป็นบ้านบอกกระเฮ็บอยู่ทั่วทิศทั่วแดน ว่ากูสิบ่เบาจี เห็นว่ากูเป็นเงื้องาสิเฮ็ดยังกระเฮ็บไปทั่วทิศทั่วแดนบ่ ปฏิโท มันโดดไปแล้วมันมันมากไปแล้ว กูทามันอันนี้ก็มันกับบ้านจังเถื่อนมันไปใส่มันไปเถื่อนมันยังยังมาฆ่าลงลงต่อหน้าต่อตากูอยู่ คือไม่มีใครเป็นไรนะพูดถึงว่าไม่มีใครเป็นไรไม่มีใครผิดพลาดอะไรแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือว่า มัน มันเหยียบย่ำความศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย มันเหยียบย่ำความศักดิ์เป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย คือไข่จะมาบอก <coughs> ไข่จะมาบอกอยู่นี่คือไข่จะมาใส่ร้ายคนมาอะไรถ้าไข่ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อมูลไม่สามารถพูดได้ เข้าใจบ่ จอบไปแล้วจ้าสองเดือนจ้าจอบมาสองเดือนแล้วจ้า จอบมาสองเดือนแล้วจ้า ไม่สามารถพูดลอยลมได้ฉันมีหลักฐาน ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง หลักฐานคืออย่างฉันบอกมาใส่แต่ว่ามือนึงฉันจะใส่ฉันจะใส่ถ้าคุณคิดว่าฉันใส่หลายคุณมาคุยกันสิว่ามันมันเป็นเรื่องจริงแม่นบ่ บักผู้ชายนะคอยบอกให้ออกแต่มือแรกแล้วมันบอกออกมันไม่ยอมออก มันบ่ยอมมันบ่ยอมออกจากปิดบ่องนี้ไปออกจากวงจรนี้ไปให้เขากลับมาบอกกันได้มันกับบ่ได้งานบักกันนี่มันยังอยู่อยู่ งานบักกันนี่มันอยู่อยู่แต่ว่าบอกว่าไข่นั่นโฟกัสลูกข่อยเป็นหลักไผสิเป็นยังก็เปลี่ยนไปแต่ว่าลูกเขาอยู่หม่องนี้ลูกข่อยกำลังสิใหญ่ข่อยก็สิดูแลลูกข่อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็ต้องเอาใจใส่มากขึ้นชีวิตคนเรามันเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่เป็นไม่เกิดมันก็เกิดแต่เราต้องยอมรับเขาต้องยอมรับมันพี่น้อง ถามเอาข้ามดีข้ามชอบก็มีน้ำกันมาหลายสางแล้วกันมาเยอะ ก็เป็นเรื่องปกติแต่มือนึงมันอยู่จุดที่ว่า เพิ่นหรือเฮาอาจจะเป็นจุดที่ว่ามันหอดมันหอดสุดทางแต่สำหรับข่อยน่ะข่อยเต็มร้อยไปทุกอย่างข่อย บ่เคยมีแต่นิดเดียว นิดเดียวข่อยก็บ่มิ่นใจให้ผู้ใด นิดเดียวก็ไม่หมิ่นใจให้ใครเพราะอะไรเรารู้ว่าเออเราทำอะไรลงไปปุ๊บ มันหมายถึงเรารู้อยู่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปแล้วคำตอบเราเราอยู่ข้างหน้าไหมถ้าคุณยังทำอยู่คุณก็รับสิ่งที่คุณทำได้สิใช่ไหม แมนบอถ้าคุณทำลงไปแล้ว คุณทำลงไปในสิ่งที่คุณทำน่ะคุณก็ต้องยอมรับเพราะว่าคุณรู้อยู่ว่า จิตใต้สำนึกคุณว่าเออคุณทำตัวนี้ไปคำตอบคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคุณก็หูอยู่แมนบอแต่มือนี่ ฉันก็รู้ว่าฉันก็ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเดียวเป็นคนดีมาโดนหลายมืออยู่ดิฉันก็จอบมึงว่า มันยังสิคงหยาบเพื่อนต่อไปว่าโอ้หยาบว่ะ หยาบหยาบแบบที่สุดในโลกถ้าเป็นฉันนี่บอกโอ้ยฉันไม่เห็นไอ้เพื่อนแบบนี้ฉันฟาวออกฉันฟาวนี้รวด แห้งเพื่อนเป็นอันนี้เฮาเฮาแห้งอันนี้ อาศัยเพื่อนเราเขาไม่ให้ยังศีลบ่ ให้เกียรติยังให้เกียรติอยู่คือไม่ไม่จะไม่พูดว่าใครจะไม่พูดว่าใครแต่ว่าเราก็ยังให้เกียรติ ให้เกียรติ แม่ของลูกอยู่ที่เราไม่พูดหมดทุกอย่างนี่บ่ได้อยากเลิกกับเมียหรือบ่ได้อยากมาเบา ขายเมียหรืออย่างแต่เบาในความเป็นของถอยเพราะในมือนึงไม่ช้าก็เร็วคนต้องรู้จะไปปิดให้มันยาวก็ไม่หรอกบ่อยมันแล้วก็แล้วไป แก้ไขกันไปที่หลังมันเกิดขึ้นแล้วรับได้ไหมแก้ได้ไหมหรือใจฉันแก้คนเดียวหรอสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำฉันแก้คนเดียวหรอ บางทีฉันก็ไม่ได้ทำฉันก็ต้องแก้จีบอ ไม่ว่าล่ะ คือใครจะบอกเขาเจ้าของว่าณเวลานี้ ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันเข้มแข็งมามาก ฉันเจออะไรมาเยอะแล้วชีวิตฉันเจออะไรแต่แบบนี้ฉันก็เลยบอกกับเจ้าของว่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีลูกอยู่ไม่มีใครเราก็ยังมีลูกอยู่ที่จะเอาไปแย่งคนที่เอาไปแย่งคือลูกเฮา ถ้าเอาไปแย่งคือลูกเฮา ไม่มีจิตใต้สำนึกของความเป็นลูกผู้ชาย ขนาดกูไม่ยันบุคลิกลูกผู้ชายกูยังมาดแม่นกูมึงอีกร้อยเถื่อกูบอกไว้ก่อน ถึงกูจะบอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะแจ้สิกูเฮ็ดยังกูมาดแม่นกูมึงอีก กูบอกไว้ก่อนนะ คันที่บอกว่า ก็เป็นย้อนของคนของเจ้าของคือว่าของคนเจ้าของ มึงกับหูอยู่ว่าเขาอันมีผัวอันมีอันผัวมีลูกสองคนมึงก็ยังสิมาเล่นสอยแล้วเขาตี ปาดิโท กูนั่งนี่ทนโทอยู่กูสร้างกูไปว่าปานนี้มึงเป็นผู้ใดมึงอย่าสิมาเฮ็ดกับกูปานนี้ หมายถึงว่าอันนี้บอกเขาบอกผู้ชายบ่ได้บอกบ่ได้บอกอัน แม่อันของลูกบ่ได้ว่าแม่ของลูกคือข่อยก็ให้เกียรติเล่าให้เกียรติสุดๆแต่ ในคำว่าให้เกียรติเราก็ต้องพูดในมุมของเรา คอยคอยไปประสาทนะมันอยู่หลายมือแล้ว เป็นประสาทมันนี่เป็นสองเดือนแล้วคอยประสาทคอยกินไปญี่ปุ่นอยู่คอยประเทศหยังคอยจอบแต่เมีย เป็นห่วงแต่เล่า คนเขาหาเล่ากับเจ้าผู้ใดเนี่ยไม่ว่าล่ะ คันคอยเป็นเนี่ยเขาจะบ่แปลกใจเลยเพราะคอยอายุยังน้อยแม่นบ่คอยอายุยังหน่อยอายุยังน้อยยังวัยรุ่นอยู่ คอยบ่สามารถมาเว้าให้เป็นร้อยๆล่มๆได้ให้หมู่เจ้าฟังดอก ถ้าคอยเว้าร้อยๆล่มๆนี่บ่ คอยข้อขาดมือนี่คันคอยเว้าตัวมื้อเจ้านี่คอยข้อขาด คอยบอกเลยคันคอยตัวเจ้าใส่ร้ายคนมือเนี่ย คอยยังก็บ่เจริญคอยบอกแค่นี้ว่าถ้าถ้าคนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาพูดเท็จ พูดเท็จหรือพูดไม่จริง วันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญ แต่ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงข้าพเจ้ารวยขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า แมนบอ วันนี้ณเวลานี้ ข้าพเจ้าพูดจริง ก็เป็นความจริงแต่ถ้าอยากข้าพเจ้าพูดเท็จก็ขอให้ข้าพเจ้า ทำก็เอาตามที่ข้าพเจ้าเป็น แต่ข้าพเจ้าบอกเลยว่าข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จต่อที่ไหนและหันไปที่ไหนก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครได้ ในเวลานี้ตัวคนเดียวแล้วมีลูกอยู่ ก็เลี้ยวเบื้องหน้าลูกกับพ่อได้อดพ่อได้การเขียวน้ำลูก คอยบอเซิร์นผู้ชายออกคอยมีสิทธิ์ไล่มันออกตั้งแต่มือแรกคุณ คอยมีสิทธิ์จัดการมันทุกอย่างแต่คอยไม่ทำเพราะว่าคอยก็รอว่า มันจะไปเองไหมหรือว่าหรือว่าคนหรือว่าคนของเจ้าขวางนี่สีบอกมันไปบอ สิคือน้ำบักกันนี่ตกง่ายเลยสิคือน้ำเจ้าขวางรถสิคือน้ำไข่รถขนาดรถ สิคือน้ำไข่หรือคือบักน้ำบักน้ำรถ ภาษาตกงานมันซื้อ ภาษาตกงานมันซื้อมันบ่ไปเจ้าของตายดอก พี่ ลูกเต้าเราด่าคือเงี้ยนผี นั่งตายเหลียวมองอยู่ผี คือน้ำอยู่ผีบ่คือน้ำมันยังปานนั้นมัน โอ้ย ข่อยบอกแล้วว่าข่อยกับเป็นคนคนหนึ่งแหละข่อยกับเกลียดกด กดกันคือกันละข่อยก็ได้ เป็นกับกับหวังดีข่อยร้ายอยู่ดิพูดถึงว่าก็ได้ เหมือนจะไม่มีใครแต่ก็แอบมีใครเยอะอยู่นะหมายว่า คนที่เขาหวังดีต่อเรา มันก็มีอยู่ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะฟังทุกคน เราเก็บพิจารณาทุกอย่างว่ามันแมนวาหรือบ่แมนจนว่าเรา พอกับเจ้าของเจอกับเจ้าของ สิ่งสำคัญตอนนี้บอกก็คือนาริตาตัวเกียว คอยบอกล่มเอาฟ้าเอาฝนมาบอกเขาแล้วกัน ไผสิว่าคอยออกมาบอกแนวบดีบ่มวนมันเป็นเรื่องภายในน่ะถ้าว่าแม่นข่อยเจ้าบ่ฮู้ดอก คนก็ว่าข่อยสมาปีจังงานจังซี่ บัดยามข่อยเฮ็ดนำลูกคือบ่เว้าเนี่ยคือบ่คือบ่คิดเนี่ย ข่อยเฮ็ดนำลูกข่อยก็เฮ็ดอยู่ ยามข่อยเช็ดด่างเช็ดขี้เช็ดเหี่ยวส่วนลูกส่วนนั่นส่วนนี้ข่อยก็ส่วนเบิดทุกอย่างข่อยเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างสิ่งที่ผู้หญิงทำได้ข่อยก็เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างข่อยเฮ็ดบ่ได้คือข่อยเบ่งบอกบ่ได้นั่นล่ะ ข่อยเบ่งออกบ่ได้ซื่ออันโตเกียวกับนาริตานั่นข่อยเบ่งออกบ่ได้ซื่อแต่ตรงนั้นข่อยเฮ็ดได้เบิดล่ะ แต่ลางเทื่อข่อยก็บ่ได้ลางเทื่อข่อยก็ ความเป็นผู้ชายมันก็บ่ได้อาจจะบ่ได้เต็มร้อยแต่ข่อยก็พยายามเฮ็ดเบิดทุกอย่างอยู่ที่ข่อยจะเฮ็ดได้ ทำมาหากินต่อไป สู้ต่อไปนะจ๊ะ บ่ต้องไปคอมเมนต์อิหยังว่าให้กันอันนี้เด้อบ่ต้องไป แล้วเราก็แล้วไปรับรู้ว่าเออแค่นี้แล้วเขาก็เดินหน้าต่อไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันทุกคนมีเหตุผลของเขา ถือว่าเขายังให้เกียรติหลายเพราะว่าเขาบอกสื่อออกหน้าผู้ใด ขอให้เวลาแค่นั้นล่ะให้เวลาไม่ให้ให้เวลามันคิดเจ้าของแค่นั้นล่ะ ขอให้เวลาแค่นั้นล่ะขอยถือว่าขอยให้เกียรติได้เนี่ยข่อยบ่เว้า ข่อยบ่ตัดอนาคตดีเป็นหยังแล้ว บอกซื่อๆข่อยบ่ตัดอนาคตดีเป็นหยังแล้ว คันฮู้โตแล้วฟ้าว มันจะบ่ฟ้าวก็คือมันก็ต้องเจอนี่ล่ะคนน่ะ